คือผมไม่รู้นะครับว่าใครใครใครเขาทำนะครับหรือว่าอะไรยังไงแล้วก็มีการแสดงเขาแสดงเนี่ยมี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 การแสดงบิล้าลหมายถึงว่ามีคนแสดงเป็นบิล้าลไหม มีหรือเปล่า คนคนนึงบอกว่ามีบางคนบอกไม่มีผมไม่รู้จะยังไงนะครับเอาเป็นว่าการแสดงเป็นนบีน่ะไม่ได้ ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ผิด การแสดงเป็นบิล้าลก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าบิล้าลน่ะคือใครครับคือซอฮาบะห์ ที่มีเกียรติที่เป็นชาวสวรรค์นะครับ ประประประการแรกเลยประเด็นแรกนะครับการแสดงละครเนี่ยทำได้ไหมเอาประเด็นนี้ก่อนเนาะ ในการแสดงละครเนี่ยนะครับ อุลามะเขาอธิบายไว้นะครับก็พี่น้องก็คงจะรู้รายละเอียดโดยพอสมควรพอสมควรแล้วนะครับเรื่องการแสดงละครนะครับ เอาสรุปว่านะครับถ้าหากว่าในการแสดงละครโดยมีการแสดงสิ่งที่เป็นชิริก ให้มุสลิมมาแสดงชิริก หรือว่าให้ใครก็แล้วแต่มาแสดงการเป็นชิริกแม้แต่เป็นการแสดงก็ถือว่าไม่ถูกต้อง เอาเขาบอกแค่แสดงไม่ใช่ครับแค่แสดง แสดง ในสิ่งที่เป็นของฮารอมมันก็คือของฮารอม ผมยกตัวอย่างเอาแบบเห็นๆเลยแสดงว่ากินเหล้า
ครับ
ได้ไหม เอาแค่แสดง มันก็ไม่ได้ถูกป่ะมันคือการแสดงหรือว่าแสดง ว่าเป็นผู้หญิงเลวได้ไหม มาถึงแบบใส่สายเดี่ยวอย่างเงี้ยแสดงเฉยๆ ใส่สายเดี่ยวใส่ไม่มีสายอย่างเงี้ยได้ไหม เอาก็เราอ้างว่าการแสดงไงคือผมต้องการจะให้เห็นว่าการแสดงเนี่ยถามว่าไอ้การใส่สายเดี่ยวการแสดงว่ากินเหล้าก็กินไปให้เห็นเลยสมจริงไง การแสดงพวกนี้เนี่ยมันทำไม่ได้โดยหลักการอยู่แล้วถูกไหม แล้วสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นก็คือการทำชิริกต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยถามว่าการแสดงแบบนั้นน่ะ กับการกินเหล้าอันไหนร้ายกว่ากัน ฮะ ชิริกมันร้ายกว่าเพราะนั้นการแสดงเป็นฟาซิกคนเลวการแสดงเป็นคนชั่วการแสดงเป็นอะไรน่ะจึงไม่เป็นที่อนุมัติในอิสลาม ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับตั้งแต่แรกอ่ะไม่ต้องมาบอกนะบอกโอ๊ยแสดงแล้วทำไมคนนั้นก็ดูคนนี้ก็ดูเอาเราเราเราพูดถึงฮุกกลมไอ้นี่ตัวนี้ก่อนไง ใช่ไหมครับเราไม่ได้บอกว่าฮุกกลมใครดู เหมือนกับอะไรนะครับใครใครดูหนังใช่ไหม
ครับ
อ่าดูหนังหนังอะไรเรื่องอะไร ไอ้มดแดง
ครับ
อะไรไอ้แมงมุมใช่ไหม
โอ้
อะไรนะที่จะออกอะอเวนเจอร์เออนึกอยู่นานเลย
ครับ อเวนเจอร์
อเวนเจอร์ไม่รู้ภาคไหนละภาคสี่ ภาคสามเนี่ยไอ้เวนอเวนเจอร์เนี่ย
ครับ
คือถามว่าดูหนังน่ะบาปไหม เออบาป แล้วทำหนังอะบาปไหม ก็บาปคือถ้าถามฮุกกลมทำหนังแล้วจะมาอ้างว่าแล้วแกไปดูทำไมมันไม่เกี่ยวอะ ถูกไหมเราก็ต้องบอกว่าคุณทำมาคุณอะบาปใหญ่เพราะคน เข้ามาดูกันแต่คนดูน่ะโอเคก็บาปแต่ไม่รู้บาปใหญ่บาปเล็กอันนี้อีกเรื่องละ
อืมครับ
มีเปิดเอาเราะมีนั่นมีนี่อันนี้อันนี้เรื่องของการดูถูกไหมซึ่งการดูน่ะบาปมันเทียบไม่ได้กับคนทำอยู่แล้ว พี่น้องต้องแยกประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบอกว่าเออดูหนังแล้วดูทำไมอะไรยังไงนี่คนละประเด็น อันนั้นบาปเขาเขาเตาบัตเองบาปส่วนตัวถูกไหมการดูหนังนี่บาปส่วนตัวหรือส่วนรวม เออถ้าไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยไปดูอะไรนะ อะไรนะทอล์กโชว์อย่างเงี้ยนะฮะที่มันมีอะไรที่เป็นของฮารอมอันนี้ก็บาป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 เห็นชัดเจน
ครับ ครับ
เห็นชัดเจนอันนี้ถือว่าบาปส่วนตัวไม่ใช่ละมันเป็นบาปส่วนรวมนะเพราะมันไปไปแล้วคนอื่นเห็นแต่ถ้าอยู่ที่บ้านดูหนังอย่างเงี้ยดูละครอันนี้เป็นบาปส่วนตัวเขาเตาบัตอันนี้ก็เรื่องของเขาแต่การสร้างหนังถือว่าเป็นบาปส่วนรวม
ครับ
ส่วนตัวก็บาปส่วนรวมก็บาปในกระบวนการทั้งหมดก็ บาปได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยการแสดงหนังมันก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะนั้นก็ไม่ต้องมาถามเลยว่าแสดงเป็นซอฮาบะห์ได้ไหมแสดงแสดงเป็นนบีได้ไหมแสดงนู่นมันก็ ไม่ได้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะบางทีเนี่ยการแสดงบางคนแสดงเป็นซอฮาบะห์ วันนี้บอกโอ้แล้วคนมันอินไงมันฟินไงโอ้บิล้าลอย่างเงี้ยราชาแสดงเป็นบิล้าลอย่างเงี้ยนะฮะ ไปไหนได้เดี๋ยวอีกวันหนึ่งไปเจอราชานั่งซื้อลอตเตอรี่นะฮะนั่งกงเหล้ากันอย่างเงี้ย มันทำให้เห็นภาพว่าเออนี่เป็นซอฮาบะห์ของฉันทำแบบนี้ได้ไงไงมันก็จะกลายเป็นการเปรียบเทียบเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาดารามาแสดงเป็นมุสลิมแล้วถึงเวลาไปอีกทีนึงก็ดาราคนนี้ก็ไปกงเหล้าอย่างเงี้ย มันคืออะไร มันคืออะไรแสดงว่าละหมาดแสดงว่าถือศีลอดแสดงว่าอะไรท้ายที่สุดเขามาทำสิ่งที่เป็นมะซียะห์เพราะนั้นฮุกกลมการทำหนังผมบอกเฉพาะการทำมันจึงเป็นสิ่งที่ต้องห้ามตามทัศนะอุลามะที่มีน้ำหนัก บาปอยู่แล้ว ใครสนับสนุนก็วัลลอฮุอาลัมนะบางคนบอกมีคีราฟโน่นนี่นั่นผมก็ไม่ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นนะครับถ้าจะยึดคีราฟนั่นก็แล้วแต่ ยึดด้วยกับฮาวานัฟซูของตัวเองหรือยึดด้วยกับหลักฐานอันนี้ก็แล้วแต่อย่าลืมนะเพราะว่าของที่ฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าฮาลาลฝั่งหนึ่งบอกว่าฮารอมต้องห้าม เราจำเป็นที่จะต้องดูหลักฐานแล้วว่าอะไรมันน่าเชื่อถือไม่ใช่บอกโอ้ยอาจารย์คนนี้ทำฉันก็เชื่อ นะครับฉันก็บริจาคนะครับฉันก็ช่วยเหลือสนับสนุนนะฉันก็ช่วยพาคนไปฟังหรือไปดูหนังอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถือว่าถ้ามันฮุกกลมมันผิดปุ๊บมันก็ ผิดกันไป หมดจะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้นะครับส่วนฮุกกลมการดูก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คงจะเคลียร์นะ
ครับ
โอเคนะครับ